สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับแนวทางดับล่างทุกหลักนะครับ แนวทางดับล่างทุกหลักนะครับสถิติตั้งต้นเลยนะครับ16 มีนาปี 62นะครับเป็นสถิติตั้งต้นนะครับตัวเลขที่ห้อยท้ายนะครับตั้งแต่ปี 62 ว่าหลุดไปกี่ครั้งนะ1 2 3 4นะครับจำนวนสูตรนะครับมีด้วยกัน 28 สูตร แต่ที่ใช้หลักๆนะครับก็ใช้สูตรที่6นะครับแล้วก็ 13 21 22 23 25 26 27 28นะครับไม่กี่สูตรนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา 16 มิถุนายนนะครับดับ 9นะครับดับ6นะครับดับ 8 ดับ2นะครับและก็ดับ1นะครับนะก็จะเป็น 1 2 6 8 และ 9นะครับตรงนี้นะครับงวดที่ผ่านมา 16 มิถุนายน1 2 6 8 9 1 2 6 8 9นะครับเด่น 0 3 4 5 7 0 3 4 5 7นะครับตรงนี้ก็เข้าที่ 3003 นะครับนะในส่วนของเลขเด่นที่เหลือนะครับมาดูในส่วนของ 1 กรกฎานะครับว่ามีตัวเลขอะไรเป็นเลขดับนะครับ ดับ 9 นะครับผมนะดับ 6 นะครับผม ดับ 8 ดับ 6 ดับ 5 ดับ 3 ดับ 4ดับ 7 ดับ 4 นะครับเรามาดูนะครับนะ3 4 5 6 7 8 และ 9 นะครับผมนะ 9 อยู่ตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้ครับสรุปให้แบบนี้นะครับนะก็จะเป็น 3 4 5 6 8 9 7 นะครับนะเหลือเด่นนะครับ0 1 2 นะครับ0 1 2 ตรงนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นลองจับคู่จะเป็น 0 1 0 2 นะครับ1020 อะไรเงี้ย001122 นะครับตรงนี้นะครับเป็นแค่แนวทางก็ลองพิจารณาดูว่างวดนี้จะมาเหมือนงวด16 มิถุนาหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ